ครับผม สวัสดีพี่น้อง FC ครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ฝนตกชุกชุม อากาศร้อนอบอ้าวนะครับ เป็นช่วงที่อากาศมันเอื้ออำนวยต่อพืชพันธุ์ชนิดหนึ่งนะครับ ที่มักเกิดในป่านะครับ นั่นก็คือเห็ดนะครับ เห็ดที่พี่น้อง FC ได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ทางนี้ทางภาคอีสานยโสธรเพิ่นเอิ้นว่าเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งนะ เห็ดเผิ้งมันก็มีเห็ดเผิ้งหลายแบบหลายชนิดนะ อันที่เฮาเห็นอยู่ตอนนี้เขาเอิ้นว่าเห็ดเผิ้งยูคานะ เห็ดเผิ้งยูคานะครับ อันนี้คือเห็ดเผิ้งยูคา อันนี้แกงเห็ดเผิ้ง ตอนนี้เฮาแกงนะ เฮาต้ม เฮาแกงลงไปนี่ก็มีตำพริกใส่หัวหอม หัวกระเทียมเฮานี่แหละ แล้วก็พริกนะ ก็มีตะไคร้ใส่ลงไปแล้วนะครับ พี่น้อง FC นะ เดี๋ยวรอมันสุกก่อนนะครับ อันนี้กลิ่นเริ่มหอมออกมาแล้ว แกงเห็ดตัวนี้บ่ได้ใส่ใบยะนางเด้อ บ่ได้ใส่ใบยะนางนะครับ แต่ว่าบางพื้นที่เพิ่นอาจจะใส่ข้าวเบือ เขาเรียกว่าข้าวเบือ หรือว่าเอาข้าวเหนียวเฮานี่เนาะ ใส่ลงไปในหม้อ เพราะว่าถ้าเห็ดมันมีพิษ ข้าวตรงนั้นจะเป็นสีแดงนะครับ เขาเอิ้นว่าใส่ข้าวเบือลงไปนะครับ หรือว่าเว้าง่ายๆ ว่ากะควักเอาข้าวเหนียวมาสักปั้นหนึ่งนั่นแหละนะ เอาข้าวเหนียวมาสักปั้นหนึ่งใส่ลงไปในหม้อนะครับ บัดทีนี้ถ้าข้าวหรือว่าน้ำที่ใส่ต้มใส่แกงนี่มันเป็นสีแดง อันนี้เขาจะเรียกว่ามันมีเห็ดพิษ มันจะกินบ่ได้ ถ้ามันเป็นสีปกติ สีเหลือง สีดำ ไปอย่างแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่มีเห็ดพิษนะครับ นั่นก็คือวิธีการนะครับ ของภูมิปัญญาผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮาเฮ็ดเกียอยากเฮ็ดกินเนาะนะครับ พี่น้อง FC เนาะ ก็นี่แหละครับ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้นะครับ เมื่อเฮาแกงใกล้จะสุกแล้วนะครับ ก็จะมีการปรุงรสนะครับ น้ำพริก น้ำปู น้ำปลาเฮาตามธรรมดานี่แหละครับ น้ำปลาแดก น้ำปลาร้าเนาะ สุดท้ายนะครับ สิ่งสุดท้ายที่เฮาจะใส่ลงไปนะครับ นั่นก็คือนะครับ หลังจากที่เห็ดมันสุกแล้ว สิ่งสุดท้ายที่เฮาจะใส่ลงไป นี่ อันนี้หยัง ผักอีตู่ ผักอีตู่ หรือว่าแมงลักเนาะ อันนี้ก็จะเป็นผักติ้วนะ ผักติ้วจริงๆ ผักติ้วมันจะมีผักติ้วส้มกับผักติ้วม่อนเนาะ ผักติ้วม่อนใบมันจะเป็นขน กินได้คือกัน บางพื้นที่เพิ่นก็กินเด้อนะครับ อันนี้จะใส่ลงไปนะครับ เอาตัวนี้เป็นความเปรี้ยวนะครับ ตัวนี้เป็นความหอม ที่เหลือกะเป็นการปรุงรสตามธรรมดาเฮานะครับ ใส่น้ำปลา ใส่ปลาแดกปลาร้าเฮานี่แหละนะครับ ทุกท่านนะ เอานะครับ อันนี้ก็ใกล้จะสุกแล้วล่ะ นี่ อันนี้ให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งไปนำกันว่าเห็ดเผิ้งนะครับ อันนี้มันก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่เฮาไปซื้อมา <laughs> บ่เคยไปเก็บดอก เข้าป่าบ่เป็น มันสิหลงนะครับ เอานะครับ เดี๋ยวก็รอชมกันต่อไปนะครับ เอาคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอา